สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับในคลิปนี้ต้องขออนุญาตแฟนคลับบอนไซนะครับ จะนำเสนอในส่วนของกิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าผมก็ได้ส่งเสริม นะครับให้แฟนคลับนะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ในการปลูกผักหวานป่านะที่ภาคอีสาน นะไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนบนอีสานตอนล่างก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ภาคเหนือ นะฮะผักหวานป่านั้นปลูกมากที่สุดที่ภาคกลางนะครับที่อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี นะครับที่นั่น จะเป็นตำบลผักหวานป่าเลยนะฮะ ปลูกกันทั้งตำบลนะครับให้ผลผลิตส่งไปทั่วประเทศนะฮะ ผักหวานป่านั้นจะเป็นพืชที่นิยมขึ้นในภูเขาหินปูนนะฮะจะงอกงามมากแต่ในภาคอีสานนั้นก็สามารถปลูกได้เพราะคนอีสานนั้นนะฮะคนอีสานคนเหนือนั้นชอบ กินผักหวานป่านะครับแล้วก็ผักหวานป่านั้นสามารถที่จะประกอบอาหารได้มากมายแกงใส่ไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเข้ากันได้ดีดีนะครับ เอาละครับในคลิปนี้นะครับสวนผักหวานป่าริมสายธารนะครับก็ มีกิ่งตอนนะฮะตอนนี้มีกิ่งตอนมากมายเลยทีเดียวเยอะแยะนะครับ ผมก็เองก็นะฮะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าแฟนคลับบอกว่ามีหรือยังกิ่งตอนนะฮะตอนนี้มีแล้วนะครับท่านที่สั่งจองไว้ มารับได้เลยที่ร้านนะครับ นะฮะกิ่งสองกิ่งสามกิ่งบางท่านจองไว้ห้ากิ่งนะครับก็มารับได้นะครับผมจะชำไว้ให้พร้อมเลย นะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะแสดงวิธีชำให้ดู นะผมจะชำใส่กระถางพลาสติกแบบนี้นะครับ จะมั่นคงแข็งแรงพอสมควรทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูครับขั้นตอนการทำ นะครับกิ่งตอนที่ตัดมาก็ยาวประมาณหกสิบเซนนะครับ นะฮะก็ชำไปแล้วนะครับในบางส่วนนะครับชำไปในลักษณะนี้วันนี้จะ นำเสนอในส่วนของการชำลงใน กระถางพลาสติกนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับมันค่อนข้างที่แข็งแรงถ้าชำใส่ถุงดำนั้นมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะเวลาตั้งก็ค่อนข้างที่จะโค่นล้มได้ง่าย นะกิ่งตอนขณะที่เขา เขาออกรากนะครับออกรากไปแล้วประมาณสักสิบห้าวันยี่สิบวันเนี่ยนะครับไปโยกนะ นะครับถ้าเราไม่ผูกไม่ดามให้มั่นคง มันก็จะไม่สามารถที่จะ เอ่อเจริญเติบโตต่อไปได้นะรากอาจจะขาดนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในร่มรำไรพรางแสงไว้เนี่ยสแลนไว้สแลนทำพรางแสงไว้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะฮะก็สามารถทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเพราะร้อนชื้นครับ เมื่อท่านได้กิ่งตอนผักหวานป่ามานะครับ นะฮะเนี่ยประมาณหกสิบเซนนะฮะ ตอนกิ่งยาว นะครับบางบางบางสวนก็ตอนกิ่งสั้นครับประมาณคืบหนึ่ง ก็จะได้ปริมาณเยอะนะฮะก็ลองตอนกิ่งยาวดู นะครับกิ่งยาวนี่ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับแตกแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี การตอนกิ่งนะปลูกด้วยกิ่งตอนกับปลูกด้วยเพาะเมล็ดนั้นนะฮะกิ่งตอนนั้นจะโตตั้งแต่ปีแรกที่เราปลูกเลยนะครับสามารถเก็บยอดได้นะครับพอที่จะได้แกงเลยทีเดียวละ นะฮะแล้วก็ถ้าปีที่สามแล้วนะครับ เมล็ดจึงจะโตทันกิ่งตอน นะครับจะทันกันปีที่สามปีที่สี่นะครับ เพราะนั้นปลูกกิ่งตอนก็ค่อนข้างที่จะได้ผลเร็ว เมื่อได้กิ่งตอนมาเป็นดับแรกท่านจะต้องแช่น้ำนะฮะ แช่น้ำนะฮะไปถึงปุ๊บเนี่ยแช่น้ำเลย นะจับจุ่มลงไปให้ให้น้ำ เอ่อให้อิ่มน้ำก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาชำ นะผมจะชำลงใน กระถาง นะครับถุงดำก็ได้ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถุงดำนั้นจะค่อนข้างที่จะจะมีปัญหาเวลาเคลื่อนย้ายนะครับ เวลาเราตอนเองนะครับถ้าตอนแล้วนะรากเขา ให้ให้รากออกเป็นสีเกือบเนี่ยสีเขียวนะฮะ จะไม่เป็นสีน้ำตาลนะฮะ กิ่งตอนผักหวานป่ารากกิ่งตอนนี้จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ มัดมัดเข้าต้มมัดนะฮะเวลาแกะออกเนี่ยมันมีพลาสติกแบบนี้เราแกะ เอาพลาสติกในส่วนส่วนล่างออกก่อน นะครับนะเราก็ตัดเชือกฟางออก ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นหัวพลาสติกที่เขารัดยางไว้หรือผูกเชือกไว้ให้ท่านตัดก่อนนะฮะลำดับขั้นตอนผมจะลำดับตั้งแต่แบบนี้นะครับ ผมใช้ ครีมตัดลวดนะครับที่คมๆ ตัดพอตัดเสร็จนะฮะรากเขาเราจะดึงออกเลยไม่ได้นะครับถ้าดึงออกเลยรากขาดหมดผมก็จะใช้วิธีการ ดึงพลาสติกให้ตึงก่อนครับ นะผมจะใช้ครีมดึง นะฮะดึงเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เนี่ยฮะ เพราะว่าเนี่ยผมดึงออกเพื่อที่จะให้พลาสติกเนี่ยไม่ติดกับรากครับเนี่ย ให้เขาเขาเพเยอออกได้นะครับไม่ติดกันนะฮะเนี่ย พอไม่ติดแล้วเราจะแกะยังไงแกะด้านบนเลยไหมเนี่ยเชือกฟางผมยังไม่เอาออกนะฮะด้านบน นะผมจะใช้ กรรไกร นะฮะตัดพลาสติกให้เป็น นะฮะเนี่ยผมจะตัดพลาสติกขึ้นไปเลยนะฮะใช้ตัดพลาสติกระวังอย่าให้โดนรากนะครับ เหตุผลที่ทำตามขั้นตอนแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ ตุ้มรากนะตุ้มตอนแตกนะครับถ้าตุ้มตอนแตกเนี่ยนะฮะรากก็ขาดนะฮะรากขาดได้ง่ายมากเลย นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตนะฮะแล้วผมก็ดึงพลาสติกขึ้นนะฮะตัด ตัดพลาสติกให้เป็นริ้วแบบนี้นะครับ ดึงให้ตึงแบบนี้นะครับ นะฮะ ดึงพลาสติกให้ตึงนะครับ เหตุผลที่ดึงพลาสติกให้ตึงเพราะว่าบางทีรากตรงนี้มันแทงทะลุพลาสติก เราต้องดึงลงข้างล่างนะครับ ถ้าถ้ามันขาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะอันไหนไม่ขาดได้ก็ดี นะครับพยายามอย่าให้รากขาด นะครับ อย่างเงี้ยครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราค่อยมาแกะ นะฮะมาแกะเชือกด้านบน นะครับมาแกะด้านบนนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ผมทำแล้วสามารถชำได้ผลนะฮะ ในส่วนที่ตรงเนี้ยอาจจะหลุดบ้างไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีรากนะครับ เนี่ยขุยมะพร้าวตรงนี้นะครับ ดูนะฮะผมค่อยค่อยลอกพลาสติกขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาด้านบน ตรงที่ เห็นไหมฮะตรงนี้ตรงตรง รากเขาโผล่มาเราก็พยายามอย่าให้ขาดฮะถนอมรักษาไว้ แม้กระทั่งรากเดียวก็ไม่อยากให้ขาดนะครับ ค่อยๆดึงพลาสติกออกนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้ครับตุ้มรากก็จะยังอยู่สมบูรณ์ นะถ้าเรา ทำให้ขาดเนี่ยรากมันขาดเปราะง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมกระถางครับ กระถางผมใช้กระถางแปดนิ้ว นะครับ กระถางแปดนิ้วตั้งลงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ หาดินที่ผมปลูกผมใช้ดินผสม ขุยมะพร้าวนะครับ มะพร้าวสับก็ได้ครับหรือจะเป็น แกลบดำก็ได้ครับ นะฮะเพราะว่าเขา บางท่านบอกว่าใส่มะพร้าวไม่ได้หมักเนี่ย มันจะไม่เน่าหรือนะครับอันนี้ผมหมักหมักไว้มีส่วนที่หมักไว้ก็มีนะครับ หมักไว้แล้วขึ้นมาใช้ เอ่อไม่เน่าครับอย่างเงี้ยคือคือขุยมะพร้าวเนี่ยสามารถที่จะจะออกได้อย่างเงี้ยนะฮะออกรากได้แบบนี้ไม่เน่านะครับ นะครับแล้วก็ ลองก้นกระถางสักนิดหนึ่ง นะครับเนี่ยลองก้นกระถางท่านจะต้องชำกิ่งตอนก่อนนะฮะชำกิ่งตอนนะฮะแบบนี้ นะครับ เอาดินใส่รอบๆนะครับกดกดรอบๆนะครับจะไปกดตรงกลาง อย่าไปกดตุ้มรากโดยเด็ดขาดนะครับ รากจะขาดนะครับ กดรอบๆจิกจิกลงใช้ปลายนิ้วจิกลงไปรอบๆกระถางนะครับ นะดินจะแน่นเอง นะครับกดลงไปนะครับแล้วก็เติมดิน นะครับเติมดินเลย นะครับแล้วก็กดรอบๆแบบนี้นะครับ กดเบาๆนะครับตรงกลางห้ามกดเด็ดขาดเลย นะครับผมจะกดให้แน่นนะพอแน่นข้างๆตรงกลางก็แน่นเอง นะครับ ต้องพิถีพิถันตรงนี้นะเมื่อรากเดินเต็มแล้วนะฮะ แล้ว ค่อยไป ปลูกตอนขั้นตอนที่ไปปลูกนะงดการให้น้ำ สักสองวันนะฮะดินหดตัวไม่ติดขอบกระถางไม่ติด กระถางแล้วค่อยยกไปปลูกได้นะครับเคาะเคาะเคาะหน่อย นะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ ทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไป นะครับก็จะเป็นมาสู่ขั้นตอนในการที่เราจะต้องดามไม้ปักหลักนะครับ เราก็ปักลงไปในทิศทางที่มันมันเอียงมาทางไหนฮะ อันนี้มันเอียงออกไปทางทิศนี้ผมก็จะไปปักดักไว้เลย นะครับ ปักลงไปขอบกระถางนะฮะขอบกระถางเลย ตอนนี้ขอบกระถางก็เขาจะไม่มีเออ ไม่มีรากไม่ขาดนะครับ ทำไมผมไม่ปักก่อน ผมไม่ปักในช่วงที่เอาดินลงใหม่เพราะว่ามันกลัวไม่แน่นครับนะปักหลังก็ได้นะครับ เนี่ยนะ เอาไม้ให้แนบกันเลยแล้วก็ผูกเชือก นะครับผูกให้แน่นเลยนะครับ นะผูกให้แน่นเลย นะถ้าไม่แน่นก็ไม่ได้ครับไม่แน่นโยกนะครับนะไม้ตัวนี้เป็นช่วยได้เยอะทีเดียว นะครับ ผูกกันโยก นะในช่วงที่เราฟักฟื้น ถ้าท่านต้องการที่จะเอาไปตอนนี้เลยนะท่านที่จองไว้นะครับก็ได้ครับแต่ว่าให้ระมัดระวัง ในการเคลื่อนย้ายอย่าให้โยกนะครับเอาไปตอนนี้ได้ นะครับถ้าออกรากแล้วก็ต้องระวังมากขึ้นอีกครับ นะฮะจะเป็นแบบนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับนะฮะนี่ก็จะสูงยาวหน่อยนะครับประมาณหกสิบเซนเนี่ยก็ นะฮะการเคลื่อนย้ายก็ นะฮะ จะลำบากนิดหนึ่งต้องหาผ้าคลุมถ้าใส่ท้ายรถนะครับ ไม่งั้นก็เข้าไปอยู่ในรถนะฮะเก็บไว้ในห้องห้องโดยสารเลย นะครับทีนี้ในส่วนที่เราจะเคลื่อนย้ายนะครับถ้าเราจะเคลื่อนย้ายจริงๆนะฮะ จะต้องมาผูกเชือก นะฮะรัดตรงนี้อีก นะครับผูกเชือกรัดเพื่อที่จะนะครับผูกติดขอบกระถางแบบนี้ครับ นะครับเพื่อกันโยกนะครับ แต่กระถางนี้มันจะดีอย่างหนึ่งมันจะแข็งแรงทนทานแต่ถ้าเป็นตะกร้าเนี่ยไม่ มันผุแล้วมันไม่แข็งแรงนะครับผมแนะนำอย่างนั้น ว่าให้ให้ท่าน ใช้ กระถางจะดีแปดนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมใช้แค่แปดนิ้วพอเพราะว่าจะสะดวกในการขนย้ายนะครับเมื่อรากเดินแล้วไปปลูกก็ตายยากแล้วครับข้อสำคัญอย่าให้ให้มันโยกตรงนี้นะครับ ผมก็ได้สาธิตการชำกิ่งตอนผักหวานป่านะฮะเมื่อท่านได้รับนะฮะคืออย่างนี้ครับ มันจะมีสมาชิกบางส่วนที่มารับที่ที่ร้านเลย ที่สวนเลยก็จะจะอยากได้แบบนี้ไปนะฮะ นะฮะไปปลูกนะครับให้รากเดินเลยเพื่อความมั่นใจ นะในส่วนที่สองก็จะมีส่วนของสมาชิกที่ให้สั่งให้ส่งนะฮะกิ่งตอนผักหวานป่าเป็นกิ่งไปอย่างนี้ก็ส่งไปถึงที่บ้านแล้วชำเอง นะผมก็เลยให้สาธิตให้ดูว่าทำแบบนี้นะ นะครับภาชนะนี้จะใช้เป็นถุงดำ ตะกร้าไม้ไผ่นะฮะจะเป็นกระถางอย่างเงี้ยก็ทำในลักษณะเดียวกันเมื่อเราชำแล้วนะครับ ชำเสร็จแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะฮะเราจึงนำลงปลูกได้นะฮะหนึ่งเดือนก็จะแตกออกมาครับ แตกใบใหม่ยอดใหม่ออกมานะฮะจนแข็งแรงรากก็จะเดินให้สังเกตถ้ารากเดินถึงก้นกระถางเราก็สามารถนำไปปลูกได้ แต่ขั้นตอนการปลูกนะฮะการดูแลนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูคลิปก็ได้นะครับไปดูคลิปในช่องผมหรือช่องอื่นๆก็ได้ถ้าอยากให้รอดนะฮะในหน้านี้ต้องรดน้ำให้ถึง นะครับแล้วก็กางสแลนนะฮะให้ความชื้นนะครับอย่างเงี้ยกางสแลนปลูกใต้สแลนเลยก็ได้นะครับต้องมือมีพืชพืชพี่เลี้ยงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้สาธิตนะครับให้แฟนคลับผักหวานป่าในการ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทำสวนผักหวานป่านะฮะเป็นอาชีพได้ครับ นะปลูกเป็นสี่ไร่ห้าไร่หรือสิบไร่ นะครับก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับคงจะเป็นประโยชน์กับแฟนคลับผักหวานป่าทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear.